มาจากจังหวัดอะไร
ผมมาจากจังหวัดสงขลาครับ
มีอะไร มีเรื่องอะไร ร้องทุกข์อะไรบอกมาเลยนะ ผมมีอะไรที่ช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือ มีอะไรฮะ
คือผมมาขอให้ท่านนายกช่วยลดราคาทุเรียนครับ แล้วก็ลดราคาข้าวเหนียวขาว แล้วก็ข้าวเหนียวดำ
ทำไมอ่ะ
คือว่าผมอีทำน้ำเทเรียนครับ
ทำอะไรนะ
ว่าทำน้ำเทเรียน
อะไรนะ พูดชัดๆ สิ อะไร พูดชัดๆ สิ
ว่าน้ำเทเรียน
คนเรามีหน้าที่เรียนก็เรียนไปดินะ พ่อแม่มีหน้าที่ส่งให้ลูกเรียนก็เรียนนะ ใช่ไหม
ไม่ใช่หน้าเทเรียนแหละ ไม่ใช่หน้าเทเรียน ถ้าหน้าเทก็เรียกว่าหุ่น หุ่นหน้าเท แต่ว่าเนี่ยน้ำเทเรียน
มันเป็นยังไงอ่ะ
มันเป็นหน่วยแหละ เรียนเป็นหน่วย เข้าใจไหมอ่ะ
ก็การเรียนมันต้องมีหน่วยกิตสิ ใช่ไหม หน่วยกิตอ่ะ
เล่นเดือดแต่ที่ไปคิดหน่วยเรียนให้หนามแทงให้มือแหกเลย ตามใจก็ใหญ่มาแต่ไหนก็ไม่มีสิทธิ์ที่ไปคิดหน่วยเรียน
โอ้โห ไอ้ที่พูดมานี่จะทำอะไรนะ บอกว่าจะทำอะไรนะ
ว่าทำน้ำเทเรียน
มันเป็นยังไงอะฮะ ไอ้อะไรคืออะไร น้ำเทเรียนอะไรอะฮะ มันคืออะไรอะ
ไอ้ไรเป็นนายกที่บริหารประเทศแต่ไม่รู้จักน้ำเทเรียน
แล้วมันทำยังไงอะ
เริ่มต้นก็เราจัดการนึ่งเหนียว แต่ว่าเหนียวก็นี่นึ่งแช่ แช่เหนียวเดี๋ยวนึ่ง นึ่งเหนียวให้พอดี ให้เม็ดสวย หลังจากนั้นทีนี้ก็เราผ่าเรียน ผ่าเรียนมาถึงทีนี้เราฉีก ฉีกให้เป็นวาง
วางอะไร วางสายเหรอ
อ๋อ อย่าวางให้สายเลย เรียนมันเละเร็วซะแล้ว มันเน่าซะแล้ว ต้องวางให้เร็ว
อะไรอ่ะ พูดถึงอะไรเนี่ย
ว่าวางเรียน วางเรียนแต่มันมีหยุม มันพอฉีกแล้วมันเห็นหยุมอยู่ในวาง
ไม่รู้อะไร พูดมั่ว มั่ว ฟังไม่รู้เรื่องเนี่ย
ไม่ใช่ ตัวนั้นไม่รู้เอง คือว่าเรียนนั่นมันมีหยุม หยุมอยู่ในวาง ถึงทีนี้เราปล้น
ผิดศีลธรรมนะ การไปปล้นคนอื่นไม่ได้นะ นี่หน้าทำเนียบนะ มันผิดกฎหมายโดนจับนะ
ไม่จับเลยปล้นเพื่อ มันต้องจับแหละ จับให้ดีแหละ ถึงทีนี้ค่อยๆ นะ ไม่อันนิ้วสูนมาอยู่ในหยุมเรียน ทีนี้เราปล้น พอปล้นเสร็จแล้วทีนี้ก็ทีนี้เราผ่าเรียนมาฉีก มาฉีกถึงทีนี้ใส่ลงไปในน้ำเท น้ำเทสด น้ำเทสดก็ได้มาจากพร้าว
พร้าว มะพร้าวเหรอ
ครับ มะพร้าวนั่นแหละ มะพร้าว ถึงทีนี้เราขูด
อะไรนะ
ขูด ขูดเสร็จแล้วเราปั้นเท
แบ่งปันที่ดินกับใครอ่ะ
ไม่ใช่แบ่งปันใคร กินแต่สวนนี่ คือว่าปั้นเท เอาหัวเท หัวเท
พูดเรื่องอะไรเนี่ย
ว่าน้ำเทเรียน ถึงทีนี้พอปั้นเทเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉีกเรียนใส่ลงไปในหม้อเรียบร้อยแล้ว ถึงทีนี้หมายความว่า ตักเหนียวมาใส่ลงในถ้วย ตักเหนียวลงมาใส่ในถ้วย ถึงทีนี้จัดการเอาวักบรรจงลงไปในหม้อ วน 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 พอวนเสร็จแล้วทีนี้ เรียนมันหยิกตามวักอยู่เป็นย่าน ตักวาว มาถึงเทวึมลงในถ้วยน้ำเทที่เหนียวอยู่แล้ว ถึงทีนี้อ้าปากให้กว้างประมาณ 47 องศา ทีนี้เอียงคอประมาณ 72 องศา หมายความว่าถึงตักใส่ช้อนเสร็จแล้วทีนี้ซัดว่ำลงไปในปาก ถึงอมอยู่สักประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง
ทำไมอ่ะ
เพื่อให้รสเรียนมันซึมซับเข้าไปในหัวใจ ว้าย
เป็นไรอ่ะ
อยากก๋วยเตี๋ยว
เออ ผมชอบสำเนียงคุณนะ คุณพูดแปลกๆ ดี อะไรนะ คุณพูดใหม่ดิ
น้ำเทเรียน
ไหนลองสอนให้ผมพูดเหมือนคุณบ้างดิ
น้ำเทเรียน ลองแหลงเลยตา
น้ำเทเรียน
ไม่ใช่ น้ำเทเรียน
น้ำเทเรียน
นายกเขาเวอร์เพี้ยน ไปเที่ยวแหลงน้ำเทเรียนอยู่ครับไอ้หนู พ้นแล้ว
เอา รับเงินไป 2,000 บาทนะ นายกมอบให้นะ
เอาไปทำอะไรอะครับ
เอาไปทำน้ำเทเรียน
พ้นแล้วทีนี้นายกเรา
เอาอย่างนี้ท่านประเวานะ เอาเงินไปซื้อมะพร้าวแล้วก็ซื้อน้ำตาล
ซื้อมาทำไรอะครับ
ซื้อมาทำข้าวเหนียวม่วง